สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะครับที่กำลังรับชมช่องบ่าวลาพาแซบๆ channel นะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวสิเอาใจ สายขมจังหน่อย <coughs> ผู้ลางคนอาจสิว่าซอยจุบ่ว่าซั่น นี่พี่น้อง เครือแอลกอฮอล์ครับหรือว่า ภาษาทางการเพิ่นเอิ้นว่าบอระเพ็ดนะพี่น้องเนาะ มันมีเม่นเม่นหนึ่งบอกว่าให้ผม อ่ากินเครือแอลกอฮอล์ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ได้เลยครับเดี๋ยวสิจัดการให้เบิ่งมื้อนี้ แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตสับเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะการกินสิอ่ากินแบบเป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ กินแบบเป็นยา แนะนำสำหรับคนที่ น้ำตาลสูงหรือ กำลัง สิเริ่มเป็นเบาหวาน คือผมนี่แหละครับ เนี่ยซับจังหน่อยพี่น้อง แต่ว่ากินมื้อนี้สิกินแบบ ใส่เกลือเด้อพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยเพื่อว่าสิให้มัน ตัวเกลือเนี่ยมันสิช่วยให้ ซึมซับเข้าในร่างกายเราเร็วครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เราก็แบ่งออกแล้วก็สิได้ประมาณสามคำครับ อ่ะประมาณสามคำเนาะพี่น้องเนาะ ผสมเกลือเข้าไปครับ ผสมเกลือเข้าไปนิดนึง มาพี่น้อง มาลุยกันเลยครับสายขม สายขมต้องลอง ขมแบบสุดติ่งเลยพี่น้องนะ โอ้ย ผมเป็นคนคิงลุกครับ ครับ พี่น้องก็ไปลองมึงนะครับเด้อ ผู้ที่มีภาวะ น้ำตาลในเลือดสูงนะครับ ก็ลองกินเบิง กินเป็นประจำไปเรื่อยมันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮากระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วก็ กำลังวังชาดีขึ้นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ อันนี้มันบ่แม่นผลวิจัยนะครับเป็นประสบการณ์ตรงจาก ผมเองนี่แหละครับพี่น้อง ที่เริ่มเริ่มน้ำตาลสูงมากแล้วก็เลยมากินตัวนี้ลองเบิ่ง รู้สึกว่าร่างกายมันดีขึ้นนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆครับพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวลาพาแซบนะครับแล้วก็เพจบ่าวลาพากินพาแซบและฟาร์มหนูพุกนะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เอาคลิปหน้าจะเป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ